คนหมดใจ รักให้ตายก็ไปอยู่ดีร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ คนหมดรักมันไม่ได้ต่างไปจากคนตาย
สวัสดีครับผม Best Gaming นะฮะในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาหา ไอ้เจ้าตัวนี้กันนะผม เจ้า Swamp Stone กับ Green Mold นะฮะโอเค ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะผมไอ้ตัวเนี้ย Swamp Stone เนี่ยไอ้หินเขียวๆเนี่ย มา โอเค ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะผมนี่เลย มันอยู่ตรง The Swamp นะผมมาตรงนี้เลยตรงกลางเลยแหละ ตอนนี้ผมอยู่ในฝ่าย Bandit นะผม นี่ก็เป็นคลิปแรกแล้วที่อัดอะไรนะ StarCraft เกม StarCraft ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> ชื่อเกมโอเค เดี๋ยวจะไปหากันข้างนอกนะผมโอเคไปเดี๋ยวขอตัวนี้เก็บไว้ก่อน ไป เดี๋ยวพาไปดูว่าเราสามารถหาได้ตรงไหนบ้างนะผม ผมอาจจะพาไปดูได้ไม่หมดหรอกเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะผมว่าตรงไหนหาอะไรยังไงนะผม โอเคตรงนี้ก็ มี Green Mold ทั้งหมด4จุดโอ้โหเยี่ยมเลย ลูกซองเลยจ้าไปลุยกันเลยผม ขออนุญาตกินน้ำก่อน เพิ่มความเร็วนิดนึง ก็ถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วเพิ่งเริ่มเล่นมาแล้วก็อย่าไปเผลอเหยียบในน้ำแล้วกันนะ โดนรังสี อันนี้ตายนะผมเดี๋ยวผมลงให้ดูอ่ะ ในน้ำเนี่ยมันจะมีกัมมันตภาพรังสีอยู่นะผมพยายามอย่าลงไปนะฮะ แค่เข้าใกล้นี่ก็อันนี้ละเดี๋ยวผมลงให้ดูอ่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมถอดชุดก่อน ถอดละ รังสี โอเคมันมีรังสีนะผมเพราะฉะนั้นอย่าลงนะโอเค เราจะฟาร์มแถวๆนี้ ตัวนี้เหมือนจะเป็น ตัวอะไรไม่รู้ผมยังไม่ได้อ่านชื่อมัน เดี๋ยวค่อยเอาชื่อไปแปลทีนึงโอเค มันคล้ายๆหมูป่าหรือตัวเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หามันก่อน ไทว่านี่ไงเจอละ ตรงนี้แหละโอเค เราต้องเคลียร์พื้นที่นี้ให้หมดนะผมเพื่อที่จะเอา Green Mold นะโอเค ใจเย็นลูกพี่ กระสุนกูหมด โอเค ได้2จุดพร้อมกันเลยเยี่ยมไม่ใกล้ปากไปไหมเนี่ยโอเคถอยไปหน่อย ตรงพื้นก็มีนะผมให้ เตือนเช็คด้วยนะผม เผื่อมันมีตามพื้นนะ นี่โหลดก่อนโอเค มีจุดหนึ่งโอเคได้แล้ว Green Mold นี่เนี่ยผม ก็ได้ประมาณนี้แหละกด X มาเลยเพื่อเก็บทั้งหมดอย่างรวดเร็ว โอเค อันนี้ก็เก็บไปด้วยก็ได้นะผมไอ้พวกเศษซากจาก monster เนี่ย เอาไปขายได้นะผมอย่ามองข้ามนะ ผู้เล่นใหม่ต้องอย่ามองข้ามเลย <laughs> ผู้เล่นเก่าก็ เก็บไปเถอะนะผมอะไรเป็นเงินเป็นทองก็ขายไปนะผม เช็คในแผนที่ดูนะผมนี่ก็ไปต่อเลยไป โอเค นี่ลงทุนมากเลยลงมาจากข้างบนเนี่ย เพื่อมาทำคลิปเลยเนี่ย ลงทุนมากเลยวิ่งมาตั้งไกล โอเค มันอยู่ตรงนี้มันก็จะ เป็นสัญญาณขึ้น เรียบร้อย เราเคลียร์ละวิ่งไปเก็บเลยครับผม ในน้ำมีรังสีไหมตรงนี้ไม่มีรังสีนะโอเคขึ้น ไปเก็บ Green Mold ก่อนแล้วกันเนี่ยผมเดี๋ยวค่อยไป Swamp Stone ต่อ อันนี้ในเขตเฉพาะ bandit ไอ้ bandit นะผมก็จะมีหมามีพวกนี้แหละมี3อย่างแล้วก็มีหนูด้วย มี4อย่างมั้งที่เป็นGreen Mold เนี่ย4อย่าง4ตัวสีที่เราสามารถเก็บ Green Mold ได้นะผม เดี๋ยวไอ้ Swamp Stone เดี๋ยวไปหาอีกทีหนึ่งตะกี้ได้ยินเสียงหนูนี่ไงหนูผี ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น มากันเยอะกูสู้ไม่ไหวใจเย็นมึงตัวเล็ก กระสุนหมดดีรถเอ้ยเวรเอ้ย ตาย ตาย มาจากตรงนู้นอ๋อโอเคเจอละ วิ่งไปเก็บกัน พยายามแบบวิ่งระวังด้วยนะผมผู้เล่นใหม่นะ โอเคเก็บมา เล็กๆน้อยๆก็เอาครับผมดีกว่าไม่ได้อะไรเลยฮะยิงแม่งเลย มาไม่ตาย ในน้ำมีรังสีนะผมต้องระวังด้วยโอเคเอ้ยใจเย็นใจเย็น โอเคเก็บมา <laughs> สีก็เอาโอเคดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวลองถอดชุดดูแล้วกันนะ ลงน้ำลงน้ำลง ค่ารังสีก็ เลื่อนขึ้นมาละ มันก็เจ็บอยู่นะผมก็ ระวังระวังกันด้วยนะผมโอเคฮิวกัน ทีนี้ก็ไปทางนี้ต่อก็ได้ เนี่ย Swamp Stone จะอยู่ตรงนี้เลยจะอยู่ประมาณแคมป์ของ Stalker นะผมโอเค ถ้าเป็นฝั่ง Stalker ก็จะเป็นแคมป์ Bandit นะผมนะ โอเค ในจุดนี้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งสองฝ่ายเลยนะผมก็จะเป็น Stalker กับ Bandit เนาะ อะไรนี่อะไรนี่ เหลือตัวหนึ่งโอเค เหลือตัวหนึ่งตาย จากนี้ก็เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตรงนี้แล้วกันเพราะว่า ตอนนี้ก็ได้ Green Mold มาค่อนข้างที่จะ นิดหนึ่งแล้วเยอะนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูทางฝั่ง Swamp Stone กันบ้างว่าเราจะหาได้จากตรงไหนนะผมโอเค ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะผมจุดแรกก็คือจุดนี้เลย นี่แหละ จุดขอความช่วยเหลือตรงนี้เลยนะผมเราจะสามารถหา โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้โหไม่โหลดไม่โหลด ศัตรูไม่โหลด ยิงไป เราจะสามารถหาSwamp Stone ได้นะผม ตรงนี้แหละ ถ้าเดี๋ยวผิดน่าจะมี3จุดนะผมว่า ตัวนี้ก็จะมาประมาณ3รอบ อันนี้รอบ2โอเค ไป ไป เดี๋ยวยิงให้โดนโอเค แล้วก็อย่าให้พวกนี้ตายนะผมถ้าพวกนี้ตายก็คือ quest fail เลยเรียบร้อย ได้มาได้ผม Swamp Stone โอเคจุดต่อไปผมก็จะเป็นตรงแคมป์นะผมนี่ กี่เมตรเอ่ย200กว่าเมตร เพิ่ม speed ไป วิ่งไปเลยครับผม พยายามวิ่งในทางด้วยนะฮะ ผมก็จะลัดไปอย่างนี้แหละเร็วดีแล้วก็มีจุดไหนอีกว่าจุดที่เหมือนจะ ตอนนั้นก็เพิ่มอีกจุดหนึ่งนะผมจุดขอความช่วยเหลือโอเค ไปที่แคมป์ Stalker ก่อน ไกลไหมเอ่ย ใกล้ๆโอเคข้างหน้านี่แหละมาเลย ทีนี้ก็ยิงพวกนี้ให้หมดนะผมยิงพวก Stalker ให้หมดนะ มีกี่ตัวเอ่ย เอาแม่งย้ายจุดไปละเอาช่างมันไม่เป็นไรเอาทางซ้ายมือก่อนก็ได้ โอ้เฟรมตก ทั้งเฟรมทั้งเน็ตเลยทีเดียวเชียว Reload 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 เหลืออีก2รอบ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะมีตัวหนึ่งอ่ะตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย เจอละอยู่นู่น ไปทำอะไรตัวเดียวตรงนี้ เหลืออีก6ตัวหนึ่ง ตาย reload กัน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไอ้หมา กูจะโดนด่าไม่ได้กูยิงหมาเนี่ย <laughs> ยิงแม่งเลย โอเค เก็บปืน ไป หมดไปเนี่ย ยังมีอีกเหรอ มีอีกก็ยิงอีก มีอีกก็ยิงอีกครับผมอย่าไปคิดมาก หมดยังเหลือตัวเดียว ตรงนู้น เรียบร้อยหมดละโอเค ได้ไปละ Swamp Stone นี่อีก9อันนะผมโอเคถือว่าเยอะถือว่าเยอะ จากนั้นก็ไปนู่นต่อเลยครับผมไป Stalker Camp ต่อ แม่งย้ายจุด มันต้องค่อยๆไม่ใช่ค่อยๆต้องรีบไปอ่ะเพราะว่า มันจำกัดเวลาด้วยนะผมถ้าไปไม่ทันก็จะหายไปแล้วก็มันก็จะย้ายจุดโอเค เดินติดอีกแล้วโอ้ยพุ่มไม้เลยเนาะ ที่ตายเถอะ มาแถวนี้ก็ระวังผู้เล่นฝั่ง Stalker กันด้วยนะผมเพราะว่า มันเป็นทางผ่านของเขาไปแคมป์นี้นะแคมป์เขาเองนะผมต้องระวังด้วยนะ เจอก็นั่นแหละ ยิงเขาหรือเขาจะยิงเราก็มาลุ้นเอา ฉีดไปเพิ่มความเร็วตัวเอง แต่ลดเลือด ลดแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย เมื่อกี่เมตรข้างหน้า เปิดเลยมา กูยิงได้ตู่มากเลยกูยิงไม่โดนเลยเนี่ย นี่โหลดกัน โอเค โอ้เจ็บจังเลย เจ็บจังเลย โอ้ มันเจ็บจังเลยอ่ะ ปืนสั้นปืนสั้นลั่นเข้าหัว นี่โหลดก่อน เหลือ6ตัวเลยเหรอ reload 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 โอ้เฟรมตกเฟรมตกเหลือ15เฟรมเลยโอ้โห เหลือตัวนึงตรงนี้ ตาย reload เก็บ มา แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะผมแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นมานะมันก็จะเป็น แคมป์ทหารน่ะมันจะขึ้นเป็นหมวกกันน็อกทหารเดี๋ยวผมจะ ใส่ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกันว่าตรงไหนนะผม โอเค ไปต่อ ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี เพราะว่าก็มันก็หมดแล้วล่ะมีประมาณนี้แหละนะผมในจุดนี้แหละ ในเขตสวอมนี่แหละ ถ้าไปจากเขตนี้ก็จะเหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะเป็น อย่างอื่นละโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันให้ผมมาเจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวจะ พาไปหาอะไรอีกนะผม ว่าผมลงมาข้างล่างแล้วก็ได้ มาอ่านคลิปนี่แหละ <laughs> น่าจะได้หลายคลิปอยู่โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย อันนี้ผมขึ้นมาพอดีเลยจะแถมให้ตรงนี้นะผมนี่ soldier ตรงนี้แหละเดี๋ยวพาไปดู แต่ค่อนข้างที่จะ เถื่อนนิดนึงนะผมถ้าอาวุธชุดเกราะไม่พร้อมเนี่ยเรียกได้ว่า เละแน่ๆว่ามันยิงโหดมากไอ้ตรงเนี้ยมันจะโหดกว่าแคมป์เยอะเลย ตรงแคมป์จะไม่ค่อยโหดเท่าของ soldier นะผม soldier จะโหดกว่าเนาะ โอเค มาได้ชุดเริ่มแรกก็อันตรายนิดนึงนะ หลบหลังเรือกันแล้วยิงแม่งเลย ฝ่าเข้าไป ดู ปืนสั้นต่อเนื่อง ชุดเกราะมันจะโหดกว่าไอ้พวกในแคปนะผมต้องระวังปืนเองก็เหมือนกัน Man down man down โอเค จุดนั้นก็ใช่นะผมเนี่ย sniper ตรงนี้แหละ มันอะไรไม่รู้เดี๋ยว โอเค ไปกันเลยดีกว่า ไปคลิปนี้ไปละ เอ้าไม่หยุดอัดอีกอะเฮ้ยหยุดดิ